อันนี้นะ ปลาซิว โอ้โห ก่อยปลาซิวครับ ชุดนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นปลาซิวกันไหมพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆเยอะมากๆ โอ้โหล่วง โอ้โห สูงขนาดนี้ ครับสวัสดียามเย็นกับท่านผู้ชมช่องลุงจาทุกคนนะครับวันนี้ลุงจาก็มาเก็บมุ้งที่ดักปลาซิวไว้นะครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแล้ว เราดักไว้ตอน 10 โมง 11 โมง 11ประมาณ 10 โมงครึ่งถึงประมาณเสร็จประมาณ 11 โมงครับ แล้วก็มาเก็บตอน 4 โมงครึ่ง ครับเดี๋ยวไปเก็บไปลุ้นกันครับ ลุ้นชุดแรกก่อนเลยชุดนี้เหยื่อยังไม่แตกเลยไม่รู้จะเข้าไหม วันนี้แดดไม่ค่อยมี ได้อยู่ครับได้อยู่ จุดที่สอง ชุดนี้จะเข้าไหม ชุดนี้มีแต่ปลาซิว มาลุ้นชุดนี้ จะเข้าไหม ใช้ได้ครับ โอ้แต่กุ้งเข้าเยอะมากวันนี้ อากาศมันไม่ร้อนมั้ง วันนี้แดดมันไม่ร้อนมันก็เลยไม่แน่นเหมือนวันก่อนๆ ถ่ายไปเมื่อกี้เมมเต็มนะครับ โทรศัพท์ตัดไปเฉยเลย ดูชุดนี้ ได้อยู่ได้ โอ้ ชุดนี้ ถือว่าโอเค ชุดนี้เหยื่อหมดเลยน่าจะเยอะ หรือออกหมดแล้วก็ไม่รู้ โอเค ชุดนี้ เหยื่อยังเหลือเพียบเลย นี่เข้าน้อยนะแต่กุ้งเข้าเยอะเลยวันนี้ อยากได้ปลาซิวปลากระดี่แต่ได้กุ้งวันนี้ โดดออกเป็นเพียบ ครับ แถวนี้เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน ลุ้นกันอีกหนึ่งชุด โอ้โห ตรงนี้ ใช้ได้ครับ คุ้มคุ้มคุ้ม ดักปลากระดี่ได้ปลากระดี่สมใจได้ปลากระดี่ปลาซิว ชุดนี้จะได้ไหม เด็ดเลยตรงนี้ หลวงตุบไปไหม โอ้ย อีกชุดเดี๋ยวต้องเอาไม้เกี่ยวมา โอเคครับเดี๋ยวลุงจะเอาไม้เกี่ยวก่อน ได้ไม่เยอะครับเหยื่อมันหมด โอเคครับ เดี๋ยวเทก่อน มาลุ้นปลาซิวปลากระดี่ฝั่งนี้บ้างครับ ต้องรีบ เก็บแล้วเดี๋ยวไปดักกุ้งต่อ โอ้ ชุดนี้ปลาซิวอย่างเดียว นี่ครับ ปลาซิวปลาขาว เยอะเลย ชุดนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นปลาซิวกันไหมพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆเยอะมากๆ โอ้โหล่วง โอ้โห สูงขนาดนี้ อันนี้ดักไว้ที่รอบเก่าครับ มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ ปลากระดี่ ได้ทำปลาร้าละ โน้นอีก3ชุดแล้วในโน้นอีก2ชุดครับ ยกอันไหนก่อนดี อันนี้นะ ปลาซิว โอ้โห ก่อยปลาซิวครับ ยกต่อกันเลย โอ้ อยู่ใกล้ๆกันชุดนี้มีแต่ปลากระดี่ อีกหนึ่งชุดตรงนี้ อันนี้ปลากระดี่ผสมปลาซิว ดีเลยดีเลย เก็บมุ้งกัน2ชุดสุดท้าย อีกไหม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ชุดสุดท้ายแล้ว โอ้โห กุ้งเพียบเลย ถ้าเราใส่เหยื่อแบบนี้ มันได้กุ้งเยอะนี่ไม่ค่อย <laughs> จะดีเลยครับเพราะมันเลือกยาก โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปให้ดูครับ เดี๋ยวลุงจะต้องรีบไปดักกุ้งต่อ นี่ครับวันนี้เกือบเต็มถังเลยครับ โอ้ได้เยอะจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวลุงนินจารีบไปดักกุ้งต่อครับ ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับเดี๋ยวลุงนินจาจะดักกุ้งดักปลา ให้พี่น้องได้รับชมรับดูกันนะครับ สวัสดีครับ ลุงนินจาจะเอามุ้งดักกุ้งมา ดักพวกปลาซิวปลากระดี่นะครับ ดักง่ายๆนะครับปลาซิวปลากระดี่เนี่ย เราใช้เหยื่อหัวอาหารปลาดุกเนี่ย ใส่เข้าไปเลย ให้มันลอยอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ไม่ต้องให้จมนะครับถ้าจมปลาจะตายหมด เนี่ยครับ แค่พอท่วมรูครับ เดี๋ยว